จับตาไปดูที่ปอยเปตกันบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนมีสื่อนำเสนอข่าวออกไปโดยเฉพาะสื่อกัมพูชาที่อ้างว่าเราเนี่ยไปทิ้งระเบิดทำลายปอยเปตนู่นนี่นั่นความจริงแล้วไม่ใช่นะคุณผู้ชมที่เรามีการทิ้งระเบิดไปเนี่ยเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาใช้เป็นฐานทางทหารเท่านั้น
ครับ อืม
ล่าสุดเหมือนกันมีสาวไทยในปอยเปตค่ะเขาอัดคลิปเลยเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาโต้เกรียนคีย์บอร์ดนะบอกว่าเมืองปอยเปตกัมพูชายังอยู่ดีค่ะไม่ได้โดนระเบิดเหมือนที่โดนตีข่าวขออย่าใส่ร้ายนะคะปอยเปตว่าไม่ปลอดภัยตอนนี้ยังอยู่ได้อยู่ค่ะเอาไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
อืม ครับ
ปอยเปตเป็นขี้เถ้าแล้วใช่ไหม
มีแต่กูนี่แหละขี้เถ้าไม่มีหรอก ออกข่าวเวอร์มาก
เออ
สื่อไทยก็โจมตีเก่ง ตัวกูเท่าหมา ถ้าปอยเป็ดเละกูเละเป็นก่อนแล้วกูจะบอกว่าตอนนี้คนไทยก็ยังอยู่สบายดี ไม่มีใครเขามานั่งไล่จับตัวคนไทยไปเป็นตัวประกันหรือ เนี่ยอยู่เที่ยวซกซกซกทุกวันยังไม่เห็นทหารสักคนเลยจ้าจะบอกว่า อีพวกที่อยู่ในกะลานะอีเก๋ๆที่บอกว่าลงเลยปอยเปตลงเลยปอยเปตมึงไม่คิดว่าถ้าเกิดไทยยิงมาปอยเปตแล้วฝั่งไทยจะไม่ได้รับความเสียหายปหรอกกูก็พูดในฐานะคนไทยนะกูจะบอกว่า อะไรที่พวกมึงไม่รู้อ่ะบางทีอย่าสักแต่ว่ามีอินเทอร์เน็ต หาความรู้กันบ้างก็ได้ อย่าสักแต่พิมพ์พิมพ์พิมพ์เป็นนักเลงคีย์บอร์ดโตๆกันแล้ว อย่าโตเพราะกินข้าว อย่าเฒ่าเพราะเกิดนาน เด็กมันจะถอนงอกเอา
อืมก็ต้องบอกว่าคำพูดค่อนข้างแรงนะ
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันไปหลากหลายแง่มุมนะคะก็ต้องยอมรับเพราะว่าเธอก็ออกมาพูดเลยแล้วยืนยันว่าอยู่ปอยเปตกัมพูชายังสุขกายสบายใจไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่พูดกันในโซเชียลเธอบอกว่าคนไทยที่อยู่ปอยเปตเนี่ยไม่ได้เป็นสแกมเมอร์กันทุกคนนะ
อา อืม ครับ
ที่เนี่ยอาชีพสุจริตก็มีให้ทำบางคนก็เปิดร้านตัดผมเปิดร้านสักลายก็ไม่อยากให้คนไทยกล่าวหาว่าปอยเปตเละเป็นขี้เถ้าเพราะว่าทุกคนที่นี่ยังสบายดีค่ะเธอก็ฝากถึงนักเลงคีย์บอร์ดนะบอกว่าเอาเวลาไปดูแลลูกหลานตัวเองก่อนก่อนที่จะมาว่าคนที่ทำงานสุจริตอันนี้ก็อาจจะต้องแยกแยะคนทำผิดกฎหมายเป็นสแกมเมอร์ก็ว่าไปอย่างคนทำงานสุจริตก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปอ้าวคุณผู้ชมรู้ไหมโดนทัวร์ลงค่ะอย่างที่บอกว่าคำพูดเนี่ยมันถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปในหลายแง่มุมอะเนาะ
ครับ
ที่เธอต่อว่าคนไทยด้วยกันเองว่าเอาทำไมมาต่อว่ากันเองล่ะแต่อีกมุมนึงก็มีคนไทยมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันบอกว่าอย่างน้อยๆที่ตัวเมืองปอยเปตยังสงบสุขเพราะว่าอะไรทหารไทยทำตามกติกาค่ะเราไม่ได้ไปยิงปืนหรือไปยิงจรวดตกใส่ชุมชนนะอันนี้คือสิ่งที่แสดงให้เห็น
อืม เออทางกองทัพ ทางกองทัพก็ยืนยันอยู่แล้วเนี่ยพื้นที่ของเราไม่ใช่พื้นที่ที่จะโจมตีพลเรือน
ค่ะ
เพราะว่าปอยเปตอย่างที่บอกมีคนอยู่เยอะ
ใช
ไม่เฉพาะคนไทยที่อยู่ที่นู่นน่ะ
่
โอ้โห คนกัมพูชาก็อยู่เยอะ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่บ่อนคาสิโน
ค่ะ
เป็นที่สแกมเมอร์อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
อืมนะคะแต่ทีนี้สาวเจ้าของคลิปล่าสุดพอโดนทัวร์ลงไปนะคุณผู้ชมก็ออกมาขอโทษแล้วบอกว่าเธออาจจะสื่อสารคลาดเคลื่อนจนทำให้หลายคนเข้าใจผิดในเจตนาที่เธออยากจะสื่อสารนะคะฟังเสียงเธอกันค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอโทษพี่ๆสื่อแล้วก็ ทางฝั่งไทยที่บางทีเฟียอาจจะสื่อสารคลาดเคลื่อนแล้วก็ทำให้ตีความกันไปผิดๆนะคะ ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็คือในสิ่งที่ เฟียอยากจะออกมาพูดในมุม ของเฟียเมื่อวานนี้ก็คืออาจจะใช้คำพูดแรงไปหน่อย อาจจะใช้คำพูดไม่ถูกต้องหรือคลาดเคลื่อนไปหน่อย ในสิ่งที่เฟียจะสื่อก็คือ อัดคลิปออกไปเนี่ย คืออยากจะสื่อว่าคนไทยอ่ะที่ทำงานในปอยยังปลอดภัยดี ไม่มีการมา บึ้มกลางเมืองปอยเปตหรืออะไรอย่างนี้
ขณะที่นายพานพานาเป็นนักข่าวกัมพูชานะครับที่มักจะออกมานำเสนอข่าวต่อต้านรัฐบาลกัมพูชาก็ตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลกัมพูชาพยายามที่จะปกปิดข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหลายอย่างหรือเปล่าเช่นอะไรบ้างเช่นเรื่องความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนที่มีผู้สื่อข่าวจากญี่ปุ่นจะขอเข้าไปทำข่าวเพื่อนำเสนอข้อเท็จจริงทางกัมพูชาก็ไม่อนุญาตนะฮะขัดแย้งกับสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาพยายามบอกกับนานาประเทศว่าต้องการความช่วยเหลือนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องที่ฝ่ายไทยอ้างการโจมตีเป้าหมายทางทหารทางอากาศนอกจากเป็นการปฏิบัติการทางทหารยังเป็นการทำลายฐานสแกมเมอร์ซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงยืนยันว่าใช่ฐานสแกมเมอร์หรือไม่เชื่อว่ากลัวจะเป็นการประจานตัวเองนั่นเองนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงพัวพันกับเรื่องนี้อาจจะกลายเป็นชนวนเหตุให้นานาชาติโจมตีกัมพูชานั่นเองนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคุณผู้ชมรัฐบาลเนี่ยยังเลือกที่จะปกปิดข้อเท็จจริงจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตของทั้งทหารและพลเรือน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกนะคะ หรือเห็นถึงความรุนแรงที่แท้จริงที่เกิดจากการดำเนินนโยบายของผู้นำนั่นเองนะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ